บางครั้งเราควรวางจอไว้ข้างหลัง และออกไปเจอโลกจริงที่สวยกว่าภาพใดๆ ตราดจังหวัดเล็กๆ ริมทะเลตะวันออก ที่ซ่อนความมหัศจรรย์ของธรรมชาติไว้ทุกย่างก้าว วันนี้ Vista จะพาคุณไปเจอของจริงด้วยหัวใจค่ะ เริ่มเนี่ยหาความสดชื่นกันที่น้ำตกคลองแก้ว แห่งอุทยานแห่งชาติป่าคลองแก้ว น้ำตกเจ็ดชั้น ซึ่งแต่ละชั้นสวยไม่ซ้ำกันเลย เส้นทางลัดเลาะขึ้นแต่ละชั้นคือการผจญภัยเล็กๆ แต่รางวัลคือความสดชื่นเย็นฉ่ำที่โอบกอดหัวใจ บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยป่าเขาสมบูรณ์ คือความอัศจรรย์ที่ไม่ควรแค่ดูผ่านจอ ต้องออกมาสัมผัสจริงด้วยตัวคุณเอง ทางหลวงสายตะวันออกที่เชื่อมศรัทธาไว้ในทุกก้าวของชุมชนตราด ศาลเจ้าแม่ทับทิมคลองใหญ่ที่ไม่ใช่แค่ศาลเจ้า แต่คือหัวใจของความเชื่อมั่นของคนที่นี่ ตามตำนานเจ้าแม่ลอยมาทางทะเล มาหยุดที่โป๊ะจับปลาของชาวคลองใหญ่ กลายเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวประมงอัญเชิญขึ้นฝั่ง สร้างศาลไม้ถวายเป็นสถานที่ประทับจนถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่แค่ชาวตราด แต่เป็นผู้คนทั่วสารทิศมาไหว้ขอพรไม่ขาดสาย โดยเฉพาะในช่วงตรุษจีนและเทศกาลต่างๆ ถือว่าเป็นศาลเจ้าแหล่งรวมศรัทธาที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม นั่งเรือชมหิ่งห้อยณบ้านไม้รูดอำเภอคลองใหญ่ เป็นภาพที่กล้องไม่เคยแทนสายตาจริงของเราได้เลย เมื่อเรือค่อยๆล่องไปในความมืด เงียบสนิท จู่ๆหิ่งห้อยนับพันตัวก็พร้อมใจกันส่องแสงวูบวาบไปตามต้นไม้สองฝั่งคลอง เหมือนดาวทั้งฟ้าล่วงลงมาอยู่ในอ้อมแขนเรา ทุกจังหวะกระพริบเหมือนมหัศจรรย์ที่ต้องใช้หัวใจเก็บไว้ไม่ใช่แค่เลนส์กล้อง หาดทรายดำหนึ่งในเพียงห้าแห่งบนโลกเท่านั้น ที่นี่ทรายไม่ใช่สีทอง แต่กลับเป็นสีดำราวกำมะหยี่ เกิดจากแร่ควอตซ์และหินบะซอลต์ที่ถูกคลื่นซัดทับถมมานับพันปี เวลาย่ำเท้าลงไป ความรู้สึกมันนุ่ม แน่น เย็นสบาย และเชื่อว่ายังช่วยบำบัดสุขภาพได้ด้วยค่ะ ที่นี่คือชายหาดที่ทำให้เรารู้ว่าธรรมชาติยังมีสิ่งมหัศจรรย์รอให้ค้นหาเสมอ ที่สุด grand moment ของที่นี่ ลานตะบูน ป่าชายเลนที่มีรากไม้พันกัน เหมือนประติมากรรมจากธรรมชาติ บางรากใหญ่โอบล้อมเราเหมือนซุ้มประตู พาเราเข้าสู่อีกโลกหนึ่ง ได้มาสัมผัสบรรยากาศรอบตัวเงียบสงบ มีเพียงเสียงนก เสียงลม และเงาของต้นไม้สูงใหญ่ที่สะท้อนลงผิวน้ำ บอกเลยว่าที่นี่คือโลกแฟนตาซีที่ธรรมชาติสร้างขึ้นจริงๆ สัมผัสได้ไม่ใช่จอภาพยนตร์ ตราดเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ตระการตามากมาย ทั้งความแปลกตา ความสงบ และความอัศจรรย์ที่ไม่มีวันลืม ที่สุดของ Grand Moment คือการได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง เพราะการท่องเที่ยวมันต้องรู้สึกได้ ลองวางมือถือหันหลังให้จอสี่เหลี่ยม แล้วตาม Vista มาสัมผัสประสบการณ์เหล่านี้ด้วยตัวคุณเองกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องทางต่างๆของ Amazing Thailand ไว้ เพื่อรับข่าวสารการท่องเที่ยวกันนะคะ